แล้วพรุ่งนี้มีสอบเนี่ย แม่ไม่เห็นตองอ่านหนังสือเลย
เอ่อ คือว่าตองลืมอะครับ
ตอม พรุ่งนี้มีสอบทำไมไม่เตือนน้องล่ะ แม่บอกแล้วไง ว่าให้ตอมช่วยดูช่วยเตือนน้อง ไม่งั้นน้องจะลืม แล้วถ้าน้องสอบตกขึ้นมาก็แย่นะสิ
แม่อย่าไปว่าพี่ตอมเลยครับ ตองผิดเองที่ไม่มีความรับผิดชอบ ก็เลยลืมอะครับ
ทำไมโทษตัวเองอย่างนั้นนะหึตอม เห็นไหมว่าน้องเขาปกป้องเราขนาดไหน ตอมต้องรักน้องให้มากๆนะ เข้าใจไหม ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลน้องแทนแม่
แล้วตอมอ่ะ ไม่เห็นมีใครดูแลตอมเลย
ก็ตอมเป็นพี่
พี่ ตอมเกิดก่อนแค่สามนาที ทำไมตอมต้องมารับผิดชอบอะไรแบบนี้ด้วย ทำไมแม่ไม่ให้มันดูแลตัวเอง ทำไมต้องให้มันเป็นภาระคนอื่นด้วย
อะตอม